เป็นของ DJI เลย
แม่นครับ
DJI เลยครับ ดีกันนะเขากัน เฮ็ดแค่อยู่
เสือ กลางใบเตรียมซ้อมบิน เตรียมบิน มาอีกแล้วครับวันนี้ แรงของ ประธานสุรเดชครับแม่ปลาย เห็นไหมครับ วันนั้นเรามาที่ตรงจุดนี้แหละครับมองไป ยังไม่หนาตึบขนาดนี้ มาแล้ว
แต่ว่ามันคนละอย่างกัน
ใบคนละใบเลยขึ้นอยู่เพราะว่าใส่ปุ๋ย ครับ นี่มาแล้วจุดนี้จุดเดิม วันนั้นที่มากันครับเห็นไหมครับ
เขาไม่ใช่
ปึ๊ดไปหมดแล้วใบโอ้โห มือผมเล็กไปเลย <laughs> นี่ได้เห็นครับ
วันนั้นเราโพสต์ตรงนี้ใช่ไหม
วันนั้นเราก็ควัดตรงนี้ ครับเนี่ยยังมีรอยอยู่เลย
นี่ดูดิวันนี้
ครับ ดูสิวันนี้โอ้
ใหญ่เลยนะเห็นไหม
ครับ
น่ะ เห็นไหม
โอ้ใหญ่ขึ้นแล้ว
ใหญ่ขึ้นนี่หัวก็ดกด้วย
ครับ หัวดกด้วย โอ้โหครับเห็นไหมครับ นะโอ้โหไปอีกแล้ว ครับ
สวยสวย
สวยเนาะ สุดยอดเลยครับแปลงเดิมที่เรามา ทำการถ่ายทำเมื่อครั้งก่อนวันที่28 เมษายนวันนี้วันที่16 พฤษภาครับวันนี้เราจะทำการบินอีกรอบหนึ่ง ครับ โดยนักบินหัวหน้ามังกรครับ หนาตึ๊บเลย สุดยอดครับมันปลูกมันต้องได้อย่างนี้ต้องได้อย่างนี้ครับ ครับ ใบของเขาไม่เหมือนของเราเลย <laughs> ครับ มาสแวบดูหน่อยหนึ่งนี่ก็ขึ้นเหมือนกันใช้เคมีครับแต่ใบยังไม่ใหญ่กลางเหมือนของเราครับ ยังเห็นไม่เท่าไหร่ครับ นะ เทียบนี้จากแกนกลางมาครับ ประมาณ สุดฝ่ามือแต่มาดูของเราครับ เนี่ยจะศอกอยู่แล้วจะศอกอยู่แล้วครับ ยอดของเขาครับ ยิ่งเข้ามาข้างในครับเข้ามาทางในนี่แห้งชัดเลยครับดูครับ ครับดูครับ โอ้เพียงเอิร์กแหละครับเพียงเอิร์กแหละมาบินซ้ำครั้งที่สอง มันของท่านประธานสุรเดช ครับ มันแปลงใหญ่เนื้อที่ตรงนี้ 13.75 ไร่ ครับ กำลังทางการ บิน ครับนี่ สังเกตใบมันเห็นไหมครับ
ถ้าฟันต้นกลาง
ยอดมัน แตกต่างกว่าเดิมเยอะเมื่อครั้งก่อนฉีดวันที่ 28 ครับ เมษายนวันนี้วันที่ 16
ต้นกลางเลยต้นกลางก่อนเพราะว่าจะเอามาลงตรงนี้ก่อน
พฤษภาคมครับ เริ่มบินแล้วครับ ดีๆบ้านนอกส่งข่าว ไปแล้วทำงานพ่นเป็นละอองฝอย ครับ